โอเคครับ
ของพราวนะคะมาจากไหนค่ะ จังหวัดตรังของเราค่ะถือว่าเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรความอร่อยค่ะ และผู้คนนะคะ ก็สวยงามผู้คนน่ารักเมืองสวยในการต่อยอดนำผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ ให้เกิดความภาคภูมิใจนะคะ เรามีต้องถูกนำมาประชาสัมพันธ์ และบอกกับทุกคนว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะ
ชุมชนและอาหารอร่อย อร่อยอิ่มจุกนะครับ ตรังภูมิใจเรานะครับภายใต้แนวคิดเที่ยวฉ่ำอิ่มจุก ทุกวันณลานกิจกรรม เทสเงาฟาร์มฮอกเกอร์คอฟฟี่บายฟู้ดเบิร์กถนนศรีตรังจังหวัดตรังระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามกันยายนกิจกรรมท่องเที่ยวอัตลักษณ์ของชุมชนจังหวัดตรังนะครับสนับสนุนกิจกรรมผ่านการท่องเที่ยวเชิงวิถีสอดแทรกทางด้านการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง ภายใต้ธีมพลาว ออกมาเป็นอัตลักษณ์ให้ความทัดเทียมเมืองหลักและ ความเป็นสากลหลักนะครับ หนึ่ง ประกวดภาพ ภาพถ่ายนิทรรศการภาพถ่ายแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดตรัง หกเขาโซเลนะครับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวสาธิตและจำหน่าย Proud of Trang Culture and Nature การนำเสนอของพลาวชุมชนนะครับแต่แต่ละชุมสินค้า คุณภาพ และเส้นทางการท่องเที่ยวต่างๆที่นำเสนอออกมาให้นักท่องเที่ยวได้เลือกสรร
ทุกคนคงอยากจะทราบว่าเราพราวยังไง เริ่มต้นเลยค่ะ ป่านาเล ทุกอย่างที่เรามี เรานำสิ่งที่เรามีออกมา ให้กับร่วมใจกันค่ะ เอาสิ่งที่เรามีพลังที่เรามี
ตลาดและประชาสัมพันธ์ที่นำไปสู่การขาย ซึ่งต้องทำร่วมกับททเองเราไม่สามารถเดินเดี่ยวได้เพราะเราไม่สามารถทำเรื่องการขาย เราตอกย้ำภาพลักษณ์ว่าตรังยุทธจักรความอร่อย จะกินแบบไหน จะกินแบบเมืองนะคะ กลุ่มตรังนิดเขาเอาเรื่องประยุทธ์ซึ่งทั่วโลกยอมรับมาเป็นมัสคอตมาเป็นตัวพรีเซนเตอร์ในการขับเคลื่อนเรื่องท่องเที่ยว
ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ จากมานิต้ากาแฟคั่วโอเวอร์ที่เป็นกระบอกเสียงสำคัญให้กับการท่องเที่ยวของดีของตรังของเราค่ะค่ะ นี่พี่เอ๋วันนี้นะคะบินมาจากโคราชนะคะ ลงเครื่องโอ้ โนสลับกันหมดเลยนะคะ โนราปกติเนี่ยเราจะเห็นความสวยงามแต่โนราโคลนค่ะ เขาจะพี่เลนนะคะ แต่งกายแบบพี่เลนค่ะกันยายนค่ะเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะนำของดีจากชุมชนมาได้มาสัมผัสกับวัฒนธรรมต่างๆของจังหวัดตรังค่ะ และพบกันนะคะในงาน Proud of ตรังภูมิใจตรังจากนายยอดทองนะคะ บ้านโต๊ะเมืองค่ะ ตุ๊กตาพยูนนกคู่กับถ่าน
ครับและสำหรับจังหวัดตรังของเราวันนี้นะครับ ก็จะเริ่มงานพราว Proud of ตรัง เที่ยวฉ่ำอิ่มจุกได้ทุกวันวันที่ หนึ่งถึงสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ที่ลานร้านออฟเคอร์หรือเรดเฮาส์ฟาร์มนะครับผมมาเจอกันได้ทุกวัน สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่ม แบบเที่ยวฉ่ำๆอิ่มจุกๆ ได้ทุกๆวันอย่างแน่นอนครับ ที่จังหวัดตรัง
ค่ะอันนี้นะคะวันนี้เราก็พามาดูชุมชนที่มาร่วมในการจัดงานพราวของเรานะคะ อันนี้ก็คือพี่ปลาซาลาเปานะคะ พี่ปลาโชว์ผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะ อันนี้นะคะ เมนูขึ้นชื่อก็จะเป็นซาลาเปาหมูย่างนะคะรวมกับซาลาเปา สังขยาแล้วก็ซาลาเปาแฟนซีค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เรามาต่อกันที่เกาะสุกรนะคะ เกาะสุกรชุมชนเกาะสุกรเนี่ยจะมากับเมนูปูม้าแปรรูปค่ะ อันนี้จะเป็น หอยจ้อปูม้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น โดนัทปูม้า โดนัทปูม้า
ชุมชน
ขุยปูม้าคลุยเนาะ
วันนี้
ปอเปี๊ยะปูม้า
แค่ครึ่ง
ขนมผูกรักปูม้าค่ะ
นี่แค่ครู่เดียวนะคะคุณแม่
อันนี้เนี่ยเกาะสุกรปกติเนี่ยถ้าเราไปที่ชุมชนก็มีเมนูนี้
โอ้โหนี่ถ้ายกมาเต็ม ทั้งหมดนี้ผมว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะไม่พอ
มีทุกเมนูแล้วก็ในงานเราก็จะมาร่วมออกงานกับ
คนก็ ยกพื้นที่แล้วก็
ในงานพราวด้วยนะคะ
ไปถึงลานจอดรถด้านหน้านะคะ
มีทุกผลิตภัณฑ์ในงานโอเคขอบคุณค่ะเกาะสุกรมีอยู่อำเภอ
ยินดีนะคะ จุดอื่นๆเนี่ยอำเภอปะเหลียน
อำเภอปะเหลียนค่ะ
กาแฟ
มาต่อกันที่เลินพ่อนะคะขอโทษค่ะ
ที่ปลูกในพื้นที่
มาต่อกันที่เลินพ่อย่านตาขาวนะคะโซนนี้นะคะย่านตาขาวเราเนี่ยก็จะมีเลินพ่อเมนูหลักของเขาก็จะเป็น
นี่คือจุดแรกของมะนาว
น้ำ เงาะมะนาวแล้วก็
แต่กาแฟของเขานี่เขา
น้ำมังคุดนะคะ เป็น
เองปลูก
ผลไม้ที่มีอยู่ในชุมชน
คั่ว เองนี่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆนะคะใช่ค่ะ
ใช่ โอเคค่ะ
มันจะได้กลิ่น
อันนี้นะคะเป็นห่อหมก
วิถีดั้งเดิม
ห่อหมกหน่อทือนะคะ
กาแฟ
หน่อทือแล้วก็นี่หน่อทือ
ที่ คั่วเองแล้วก็ป่นเองแล้วก็กินเองพอกินแล้วอร่อยจังเลยเราทำ
ก็จะเป็นสมุนไพรประจำบ้านเนาะ โอเค อ่า เวลาเสิร์ฟในงานเราก็จะเสิร์ฟเป็นรูปแบบนี
ใช่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช่ไหม้คะใช่
โอเคสวยงามค่ะ
เมล็ดผ้านะคะแล้วก็มันนี้ก็เป็น
ต่อมานะคะ เรามาต่อกันที่
กาแฟให้เราได้
บ้านธรรมชาติค่ะบ้านธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็น
ลองชิมกันด้วย นี่แบบว่าลองชิมไหมคะไม่ลองชิม
ชาดาหลาค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ชาดาหลาเลยจะเป็นเมนูขึ้นชื่อของ
เดี๋ยวเราจะดริปกันสดๆเลยนะคะ
ทางฝั่งบ้านธรรมชาติ แล้วก็
สดๆนะคะ
อันนี้ก็คือ
และนอกเหนือจากกาแฟแล้ว
อ่าลองลินดูนะคะ ความ
นอกจากกาแฟแล้วเนี่ยก็จะมี
ใส นี่
ข้าวของตำบลนาข้าวเสียนะคะแล้วก็ผ้าอีโคปรินท์
จะได้กลิ่นหอมด้วย กลิ่นหอมนะคะ นี่คือที่มาของดอกดาหลานะคะโอเค
ของตำบลนาข้าวเสียค่ะ นี่คือผ้าเป็นอีโคปรินท์นะคะใช่สวยมาก
โอเคค่ะ
สวยมากมีหลายลายเลยนี่เป็นลายธรรมชาติใช่ไหมคะพี่ลายธรรมชาติ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยชิมนะคะ อันนี้มาต่อกันที่เรือนอัญชันสาวตุรกีนะคะ
ใบไม้ก็เป็นธรรมชาติใบไม้
ใช่ค่ะ
อันนี้เมนูอะไรนะคะ
เป็นกาแฟของตุรกีอะค่ะ
อยู่ในพื้นที่นี้ป้าหมีนะคะก็มาเลือกดูค่ะถ้าถูกตอบถูกไหมคะ
กาแฟตุรกี เราใช้ทรายเป็นตัวให้ความร้อน
คะ
กาแฟเดือดปุดๆเลยนะคะ รสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ
อ๋อนะคะป้าหมีสนใจมากๆเลยนะคะมาเลือกดูนี่คือลายธรรมชาติ
กินได้ ประมาณเอสเปรสโซ่นะคะ
เนื้อผ้าก็ใส่สบายมาก
มาในนามของตุรกีการแต่งกายก็เป็นตุรกีนะคะ
นะคะสวยงามมากเป็นผ้าฝ้าย ค่ะ
อยู่ในโซนของย่านตาขาว
สนนราคาเนี่ยตกผืนเท่าไหร่คะ
โอเค
แบบนี้เก้าร้อย่
ใช
กี่หลาคะ
ทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ในชุมชนย่านตาขาวทั้ง
สองหลาสองหลาก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นชุดเล็กได้เลย
เลินพ่อโอเคค่ะบ้านธรรมชาติแล้วก็เลินอัญชันนี่ก็จะเป็นขนมของตุรกีเหมือนกัน โอเคค่ะ
ผืนละแปดร้อยคือแบบนี้จะแพงกว่ามีมากกว่านี้แน่นอนใช่ค่ะคนได้มากกว่านี้แน่นอนค่ะ
อันนี้เป็นขนมตุรกีนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมเรียกว่า
ปกตินะครับที่
ปานิบุรินะคะ ใช่ค่ะ เป็นขนม
แต่ว่าที่งานนี้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ต่อมาเราก็จะเป็นจักสานก้านจาก
น้องวี
น้องวีน้องวี
จากบ้านวังวนนะคะ อันนี้นี่
โอเคค่ะ
บ้านจากตรังเราก็จะมีผลิตภัณฑ์จาก
ได้ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะเก้าร้อยบาทฉะนั้นใครอยากจะได้
ตัวก้านจากมาโชว์ในงานนะคะในงานเนี่ย นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีตัวเวิร์กช็อปอีกด้วยให้ทุกคนได้มาสานตีหมาแล้วก็ทำ
มีสิทธิ์นะคะ ในราคาพิเศษงานนี้อีกหนึ่งกิจกรรมของตำบลนาข้าวเสีย
แก้วรองจานกันนะคะ
พี่โนราของเราค่ะ
ผลิตภัณฑ์จาก
มาแต่ตรังไม่ไหนก็โนราใช่ค่ะนะคะวันนี้
ของเหลือใช้มาเพิ่มมูลค่านะคะ เราก็มาเป็นโซนทะเลเป็นบ้านแหลมนะคะ บ้านแหลมเนี่ยคือเป็นแหล่งหอยนางรมตัวใหญ่
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่มาก
เป็นหอยจำไซส์จัมโบ้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นไซส์จัมโบ้นี่
ตัวนี้เป็นหอยธรรมชาติที่ว่าอยู่นอก
อ๋อ อยู่ในบริเวณพื้นที่เลยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะที่อนุรักษ์
นอกจากหอยนางรมเนี่ย ในงานบ้านแหลมเนี่ยก็จะมีหอยแมลงภู่
ธรรมชาติ
ค่ะ หอยธรรมชาติเหมือนกัน แล้วก็เป็นหอยชักตีน หอยชักตีนก็ตัวใหญ่ นี่เป็นหอยธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีหอยตลับ รวมถึงหอยตลับสามรสด้วยค่ะ นี่เป็น
มโนรา
ผลิตภัณฑ์ที่มาในงาน
ต่างหูก็มีวันนี้นำมาโชว์ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะอยากได้งานดีๆเลย
เจอกันในงานพราวนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่ บ้านกุ้งแม่น้ำนะคะ อันนี้คือกุ้งอะไรคะ
สีแบบว่า
กุ้งแม่น้ำครับหรือกุ้งก้ามกรามนี่เอง
เป็น
กุ้งก้ามกรามนะคะ
ครับ กล้ามโต
ชุมชนนี้เนี่ยมีความโดดเด่นคือเป็นชุมชนที่กินกุ้งพร้อมกับปล่อยกุ้งไปด้วยกัน
อยู่
ใช่ครับ
สี่ร้อย
เรามีการรณรงค์เรื่องปล่อยกุ้งนอก
หนึ่งหลา
นอกตัวเนาะ
ก็ไปตัด
เขาเรียกไข่หน้าท้อง
ไข่หน้าท้องออกไปนะคะเป็นการกินร้อยปล่อยล้าน
เป็นการ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณ
แบบ
กินแล้วก็ปล่อย
ซึ่ง กินแล้วก็ปล่อยซึ่งภายในงานเนี่ยเราก็จะมีกุ้งแม่น้ำเนี่ยมาย่างด้วยนะคะ
ปล่อยคืนธรรมชาติ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยบ้านกุ้งแม่น้ำเนี่ยมากับผลิตภัณฑ์จากจาก
จากจากกลุ่มจากแปลงใหญ่
ได้
จากกลุ่มจากแปลงใหญ่นะคะ
เสร็จ
นี่ก็คือเป็นน้ำตาลจาก นี่
มีน้ำส้มครับ
ตอนนี้น้ำส้ม
นี่น้ำน้ำตาลจาก
นี่น้ำตาลจาก
แล้วก็เกล็ดน้ำตาล
ใส่แล้วมีสไตล์อย่างแน่นอน
นี่
น้ำตาลหายไปแล้วตอนนี้เกล็ดน้ำตาล
โอเค โอเคค่ะ
จะเป็น
สวัสดีค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น
ข้าวเสือซึ่งเป็น
การทำ eco print อันนี้เป็นการตอก
เที่ยวก็ได้ในเรื่องของการ
เป็นการตอกใบไม้เพื่อให้สีนะคะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
นี่ก็คือจะเป็นตัวอย่างของงาน
พี่น้องประชาชนให้มีรายได้ด้วย
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากใบไม้นะคะ เป็น
ค่ะ
เขาช่อง eco print นะคะโซนนี้ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ในงานเนี่ยเราก็จะมีการทำเวิร์กช็อปจากบ้านตุ๊กตาด้วยนะคะ ชวนเด็กๆมาช่วยกันระบายสีน้องตุ๊กตานะคะ อันนี้เป็นคุณป้าเลยนะคะ ป้าตุ๊กตานะคะ สมกับชื่อบ้านตุ๊กตาค่ะ
เดี๋ยวเราให้พูดแค่นี้
ต่อมาค่ะ เรามาเจอกับ
ให้พูดนิดเดียว
มันนิ
เพราะว่าเรา
กาแฟคั่วโอ่งนะคะ มากันกับโอ่งเลย กาแฟคั่วโอ่งเนี่ยอยู่ที่ตำบลนาข้าวเสีย
ไม่มาจาก
อำเภอนายงค่ะ วันนี้มีเงาะมีเงาะสองท่านนะคะ
ร้านหยงแซง นะคะอยู่
นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากมานิมานิซ่านะคะ กาแฟคั่วโอ่งค่ะ
สายพันธุ์โรบัสต้าคือเป็น
สายพันธุ์โรบัสต้า เป็นสายพันธุ์เดิมๆของจังหวัดตรังนะคะ มาต่อกันที่โซนนาข้าวเสียนะคะ ส่วนต่อมาก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวค่ะ นี่เป็นข้าวอะไรนะคะ
ของงาน
อันนี้เป็นข้าวนางขวิดค่ะ
ใจก็
อ่าค่ะ
เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของ
เป็นข้าวสายพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดตรังนะคะ รวมถึงข้าวเบายอดม่วงด้วย ซึ่งเป็น จี ไอ ของจังหวัดตรังอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้เจอที่นาข้าวเสียเนาะ
ใช่เลย
อยู่ในชุมชนนาข้าวเสีย เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะคะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนข้าวจากชุมชนด้วยค่ะ ต่อมานะคะ อ่าเป็นอาจารย์เกษมนะคะ อาจารย์เกษมก็จะเป็น
ครับครับครับ
อีโคปรินท์นะคะ
อีโคปรินท์ครับ
เป็นต้นตำรับ
ต้นต้นตำรับของอีโคปรินท์
ต้นตำรับอีโคปรินท์ของ
ของนายโย
ของตำบลนาอำเภอนาโยงใช่ค่ะ
อำเภอเลยครับ ร้อย
อันนี้ก็คือมีมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างค่ะ มีทั้งหมวก มีทั้งงานผ้านะคะ
อ่า
แล้วก็มีทั้งเป็นชุด
แม่ลูกบ้านอาจารย์เข้ามา
ชุดที่พร้อมตัดเย็บนะคะ
ใครสนใจนะคะก็สามารถไปจองไว้ก่อน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรโอเค
ไปวันที่หนึ่งเมษายนนี้เราเจอกันแน่นอนนะคะกับเรา
ครับนี่แบบ
นี่มีทั้งเสื้อ มีทั้งกางเกงนะคะ เป็นชุดสำหรับตัดเย็บ
อิ่มเที่ยวฉ่ำอิ่มจุกได้ทุกวันนะคะขอบคุณคุณแม่
โอเคค่ะได้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาต่อกันที่ผ้ามัดย้อมกระช่องนะคะ วันนี้ผ้ามัดย้อมกระช่องก็จะเป็นการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ เปลือกมังคุด ตัวนี้เป็นเปลือกมังคุดนี่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์
กิจกรรมต่างๆที่น้องปุ๋ยก็ได้เปิดแล้ว
ตัวนี้ค่ะสดๆเลยเปลือกใหม่ๆเลย
อันนี้เป็นเปลือกจากเปลือกผ้าจากเปลือกมังคุดกลางผ้านิดนึงค่ะ
นี้นะคะเรา
นี่นะคะ เป็นผ้าจากเปลือกมังคุด สีสวยสีธรรมชาติเพราะตอนนี้เป็นฤดูมังคุดด้วย
นะคะ
ใช้เปลือกเลย
ใช้เปลือกจากมังคุดเลย โอเคค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นผ้าตอกดอกรัก
นี้ถือว่า
คำว่าผ้าตอกดอกรักก็คือเป็นการนำสีจากธรรมชาตินะคะ ตอกลงไปโดยตรงบนผืนผ้า ก็จะให้สีออกมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับแนวรักโลกเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยไหม
สวยสีนี้สวย โอเคค่ะ มาต่อกันที่ขนมย่งเซ้งนะคะ ขนมย่งเซ้งขนมเปี๊ยะโบราณค่ะ วันนี้เจอกับคุณป้าเลยนี่เป็นขนมอะไรนะคะ
ขนมเขาเรียกน้ำผึ้งข้าวค่ะ
เรามีวัฒนธรรมต่างๆมากมายค่ะแต่
น้ำผึ้งข้าวค่ะ
จากนึ่งข้าว
ว่า
แต่ว่าบาง
นะคะ
เรายังขาดพื้นที่นะคะ
คนเขาก็เรียกว่างานิ่ม
งานิ่ม โอเค
ค่ะ
อันนี้เป็นขนมอะไรคะ
ขนมเต่าโต๊ะค่ะ
เต่าซ้อนะคะ
เต่าโต๊ะเค็มพริกไทย
เต่าซ้อเค็มพริกไทยด้วย มีความเป็นจี
ไทยดำ
ไอ ของตรังอยู่ด้วยนะคะ
พริกไทยดำ
พริกไทยดำได้เลยค่ะ อันนี้เป็นโนราโกลนนะคะ สามสลึงตำลึงทองนะคะ ซึ่งมีอยู่แค่ที่เดียว นะตอนนี้และเป็น โนราดั้งเดิมของในพื้นที่ด้วยนะคะ อันนี้ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมภายในงานมากมายนะครับ ทั้งเวิร์กช็อปแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่เล่าเรื่องของเขาป่า นา ทะเล แล้วก็เมืองเก่า ทั้งเรื่องของอาหาร เส้นทางการท่องเที่ยว กิจกรรม adventure นะครับ เพราะฉะนั้นในงานเนี่ย จะเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของของกินจากแหล่งชุมชน เรื่องของ gastronomy ด้านอาหารจากแหล่งชุมชนนะครับ มาเจอกันได้ที่งาน Proud of Trang เที่ยวฉ่ำอิ่มจุกได้ทุกวัน หนึ่งถึงสาม กันยายน สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มนะครับผม แล้วเจอกัน
ได้ได้ได้เลย อันนี้เก็บภาพให้พี่แจ็คเฉยๆมองหน้ามองหน้ากัน เออ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ของพี่เลย อ่า จัดไป นี่ซาลาเปาพี่ปลา
ปิดเลยไหมปิดเลย
ยิ้มไว้ก่อน
ปอเปี๊ยะอ่า
อันนี้
ปอเปี๊ยะปูม้านะคะของดีของเกาะสุกรค่ะวันนี้เอามาเยอะไหมคะ
สวย
นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นบอกเลยว่าวันที่หนึ่งถึงสามกันยายน
ค่ะแล้วก็เลยเก็บของ
จังหวัดตรังค่ะหนึ่งถึงสามเราขนไปเยอะกว่านี้เพราะว่าวันนี้เขานำน้ำมังคุดและก็ข้าวเราตอนนี้เจ้าของบูธนะคะก็ไปถ่ายภาพอยู่นะคะแต่อร่อยมาก
เนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าสีมันจะลงไปแล้วทางไหนดี
เอาเอาได้เลยครับ
อ่าได้เลยนะคะ
อาหาร
ว้าว
พื้นบ้าน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานึ่งนะ มันจะได้สีทอง ตัวนี้ใบสักล้วนค่ะ
เที่ยวชุมชนของเรานะคะ
กิ่งของใบสักก้านของใบสัก
ที่ชุมชนนี้นะคะอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนไหนคะเป็นใบจากหรือว่า พี่บอกว่าหนูก็แค่เนี่ย สวัสดีค่ะ แนะนำพื้นที่ของตัวเองนิดนึงค่ะ
คือเขาเหมือนกับว่าตัวกาแฟมันจะออกตอนนั้นนะแล้วก็อันนี้เป็นของเขาแบบ
เป็นเป็นน้ำที่เขาใช้ราดลงไปนะคะ ก็ผสมอันนี้เป็นน้ำสะระแหน่ อันนี้เป็นน้ำมะขามเป็นซอสมะขามนะคะ แล้วก็จะกินปนกัน ค่ะในนี้มันจะมี อ่ามันจะมีขิงมีหอมอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งมันจะช่วยขับลมด้วย ค่ะ
เราจะใช้เป็นเฟซการตลาดที่เราว่าตัวจัมโบ้เป็น ของเคียง
ก่อนอื่นค่ะต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนที่คิดคิดดีเพื่อตรังค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ การสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตรังค่ะสมาคมการท่องเที่ยวสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะคะนี่ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการ
ชุมชนไหนตรงนี้มีสามกลุ่มกลุ่มไหนก็แล้วแต่เขาใช้อาหารที่นี่อาหารนำเขาแต่เขานำส่วนราชการนะคะ
จากก็มอนะ
อันนี้ก็เป็นสินค้าที่สามารถสาขาท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอันดับสามระดับประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่นอกชาวบ้านคนที่ทำสวน แต่ถ้าคนที่พายคายักนะคะล่องดูประติมากรรมหินสองฝั่งสมาชิก คณะกรรมการเย็นก็มีเอาใบเสร็จมาแลกได้นะคะยุทธจักรความอร่อยเสน่ห์อันดามันสวรรค์กินกินแบบไหนก็ได้นะคะ กินตามที่ท่านนายกและท่านประธานสภาอุตสาหกรรมกำลังจะลดตำแหน่งไปอีกนะ แล้วนะคะเกาะกระดานถ้ำมรกตเราเพิ่มเริ่ม season แล้วนะคะ แล้วแหล่งดำน้ำแต่ละแหล่งแต่ละแหล่งไม่ว่าจะเป็นปะการังเทียมที่กลุ่มนักเที่ยวว่ากำลังซื้อก็สูง เราต้องขายแพงขึ้นในส่วนของททที่ขายนะ แต่ผู้ประกอบเทศกาลในการขับเคลื่อนทั่วโลกเป็นการแข่ง แล้วมีคนอยากเดินทางท่องเที่ยวร่วมกับงานเทศกาลแปดสิบตลาดญี่ปุ่นตลาดออสเตรเลียนิวซีแลนด์ที่ทททนำชุมกลุ่มที่ผลิตตรงนี้ไปโรดโชว์จากทั่วโลกได้รับการตอบรับดี อยากจะโชว์นะคะผ้าทอนาหมื่นสีที่ทุกคนสามารถที่จะยกระดับมันก็ได้
อันนี้ธรรมชาติ ครับ
พี่เอถือนี่ก่อน
ครับ
นะคะ แล้วก็มีหอยตลับค่ะ สามารถกินคลุกข้าวอันนี้คือหอยนางรม
โอเคได้ได้ครับครับ
อ่า ทั้งสองเมนูนี้เจอในเจอในงานพราวนะคะ
หอยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
เจอที่ไหนคะ
งานพราวหนึ่งถึงสาม เรื่องสิบ บรรยากาศดีสวย
Marketing ค่ะ อีเวนท์ที่อย่างเช่นที่เราจัดงานเรื่องของ Season of Love เรื่องความรักนะคะ วิวาห์ใต้สมุทรเกี่ยวกับความรัก เรื่องของอะไรอีกนะน้องควรที่